สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบกันติมานะคะ Group Chief Human Resource Officer เอ ไอ เอส ค่ะ วันนี้มาชวนคุยกันค่ะ คุยกันมาเยอะเลยค่ะ เรื่อง Generation ทำอย่างไรจะอยู่ร่วมกันได้ แล้วจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่หรือเด็กค่ะ
เดี๋ยวจะถามคำถามหนึ่งค่ะพี่เป็นคำถามคลาสสิกมากทุกองค์กรต้องมีก็คือปัญหาเรื่อง Generation แต่โจ้อะแอบคิดแอบสงสัยพี่เจี๊ยบว่าปัญหา Generation มันมีจริงไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันคือปัญหาของจำนวนปีประสบการณ์มากกว่า Generation เป็นปัญหากับคนทำงานไหมคะ
พี่ว่ามีเรื่องนี้อยู่จริง
อืมอืมอืม
แต่ว่าการตีโจทย์ว่าปัญหาเนี้ยค่ะ มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับหนึ่งประสบการณ์ที่เป็นมา พี่ใช้คำอย่างนี้ค่ะ เวลาที่พูดเรื่องเพศสภาพ พูดเรื่อง Generation พูดเรื่องเอ่อจบการศึกษาอะไรเนี่ย
อืม
มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการเคารพการเป็นตัวตนของปัจเจกบุคคลนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความแตกต่างนะคะ พี่น้องท้องเดียวกันเนี่ยแตกต่างกันเลย
จริงค่ะจริง
ใช่ไหมคะเลี้ยงมาด้วยคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันแท้ๆเลยนะคะ อยู่ในโรงเรียนเรียนห้องเดียวกันก็มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Generation มันจึงเป็นแค่อีกหนึ่ง variable เท่านั้นเองที่ทำให้รู้สึกว่ามีความแตกต่างกัน
อืม อืม
แต่พี่สรุปไม่ได้ว่าตกลงมันเป็นผู้ปัญหาผู้ใหญ่หรือเด็ก เพราะว่าผู้ใหญ่คือผู้ครอบครองพื้นที่
อ่า
เด็กคือผู้มาใหม่ เพราะฉะนั้นเรามักจะคุยกันว่าเด็กมีปัญหา
ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ พี่มองว่ามันมีความแตกต่างอยู่จริงในเรื่องวิธีคิดหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ตัวผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยค่ะ อาจจะมีความอดทนที่ไม่เหมือนกัน คำว่าอดทนของเด็กกับอดทนของผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างรุ่นพี่เนี่ยค่ะที่เป็น Gen X เนี่ยทำไมถามว่าคนถึงได้ถึงได้ทำงานกันแบบโอ้โหทุ่มเทสุดๆเลย
ค่ะ
เพราะว่า Baby Boom เขาโยนลงเราลงน้ำ
อื
และให้ว่ายเลย
มค่ะค่ะ
แต่ลองกลับไปคิดดูว่าเวลาที่ Gen X เลี้ยงลูกอะค่ะ
ค่ะอืม
ประคบประหงมดูแลหาเงินไว้ให้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือผลผลิตของเราทั้งนั้นเลย
ผลผลิตของ Gen X
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาเนี่ยต้องดูว่าถ้าเราอยากให้องค์กรอยู่แบบยั่งยืนนะคะ จะชอบหรือไม่จะถนัดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ต้องยอมรับว่ามันจะต้องเดินด้วย next generation นั้นที่ที่บริษัทพี่นี่ก็จะมีเหมือนกันว่าเวลาที่มีเจนใหม่ๆมาเนี่ยค่ะ ก็ต้องใช้วิธีหนึ่งต้องโค้ชหัวหน้าด้วยเหมือนกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยหัวหน้าก็จะเคยชินกับคนที่ที่มีพฤติกรรมหรือมีประสบการณ์ในการทำงานคล้ายๆกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะเจอปัญหา turnover ของกลุ่มนี้อยู่เสมอๆ
อืม
พอเป็นน้องรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ก็ต้องมีต้องบอกว่าต้องเรียกว่าต้องมีพี่เลี้ยงอะค่ะที่จับกันเลย ไม่ได้จับเพราะว่าต้องโค้ชน้องนะคะ แต่จับเพราะว่าต้องมีโล่ให้น้องเหมือนกัน
อืม อืมมีเกาะกำบังอ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเป็นเรื่องของถ้าเราอยากให้องค์กรเดินต่อไปข้างหน้าได้ เราชอบหรือไม่ชอบ เราต้องปรับให้ได้
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยพี่ว่าจำเป็นจะต้องปรับตัวเองเยอะ
อืม
เพราะว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณมีวุฒิภาวะ คุณมีประสบการณ์ ถ้าคุณจะเจ๋งจริง คุณต้องทำงานกับ New Gen ให้ได้
อืมถ้าบอกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยเหมือนกันอืมแล้วไอ้เจ้าตัวความแตกต่างเนี้ยค่ะพี่มันก็จะมีสองคำที่คนมักจะพูดกันประจำเลยก็คือเรื่องของความอดทนกับความยืดหยุ่นอ่ะสองเรื่องเนี้ยคนที่เป็น
ใช่ค่ะ
Generation อาจจะเป็น Baby Boomer หรือว่า Gen X อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยความอดทนถือเป็น keyword สำคัญแต่ถ้าเป็น Gen Y หรือว่า Gen Z อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าความยืดหยุ่นสำคัญกว่า พี่เจี๊ยบมองว่าความแตกต่างของสองเรื่องนี้เราจะจัดการยังไงดีคะอืม
พี่มองว่าถ้าเราตีความว่า flexibility
อืม
แปลว่าทำอะไรก็ได้สบายๆ อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาในสังคม เพราะคำว่า flexibility เนี่ยมันหมายถึงว่าการปรับที่ทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นได้
อืม
การขยับเพื่อทำให้ทำงานได้ อันนั้นน่ะคือ flexible ของจริง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ยอมเลยที่จะปรับเลย แล้วเราบอกว่าทุกอย่างเราเคยทำมาแบบนี้เนี่ย พี่ก็ไม่ใช้คำว่าความอดทนเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มี
อืม
logic อยู่ในในคำ behind คำว่าความอดทน ความอดทนคือหมายความว่าฉันเคยทำมาแบบนี้ ฉันก็จะทำแบบนี้ อันนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
Fix mindset ต้องบอกอย่างนี้
มันกลายเป็นความดื้อนะพี่มันไม่ใช่ความอดทนละเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราบอกว่าสมัยก่อนเราอยากรู้เวลาเท่าไหร่
อืม
เราต้องเดินไปดูนาฬิกา
อ่าใช่ค่ะ
แต่วันนี้มันก็อยู่กับมือถือ
อืมอยู่กับทุกอุปกรณ์เลยอะ
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ พี่บอกว่าถ้าเราถ้าเราเป็นคนที่บอกว่าทุกคนถ้าอยากรู้เวลาต้องเดินไปดูนาฬิกาแบบเดิมเนี่ยพี่คิดว่ามันหมดสมัยแล้ว แล้วเด็กจะให้เด็กเข้ามาอดทนกับเราบอกว่าก็ในเมื่อฉันมีมี device อยู่อะทำไมฉันต้องใส่นาฬิกา แล้วฉันต้องเดินไปดูนาฬิกาด้วยล่ะ นี่ก็ว่าง่าย
อืม
ๆ ว่าวิธีปรับของแต่ละเทคโนโลยีที่เข้ามาก็ทำให้ชีวิตคนเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดเรื่องความอดทน ไม่ได้แปลว่าทำซ้ำๆทำแบบเดิมทำโดยไม่มี logic
อืมอืมอืม
แต่ว่าการพูดคุยอะค่ะ มันไม่ใช่เกิดเอ่อ generation นี้หรอก มันเกิดมาหลายสมัยแล้วว่าหัวหน้ากับลูกน้องอะมักจะไม่ค่อยได้พูดคุยและทำความตกลงในเรื่องของการทำความเข้าใจที่จะประสานงานกันพี่คิดว่า
อืม อืม
แต่คนรุ่นใหม่เขากล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
คนรุ่นเก่าไม่ใช่แปลว่าไม่คิด
อืม
คิดแต่ไม่พูด
คิดแต่ไม่พูดเออมันมีมันมีหลายอย่างที่ค้ำไว้อยู่เหมือนกันนะเออว่าเอ๊ะจะพูดดีหรือว่าจะไม่พูดดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ แล้วจริงๆ อะไรก็ตามที่เราบอกว่ามัน nonsense นะคะ
อืม
แล้วไม่อธิบายเข้าใจว่าทำเพราะอะไร และถ้าทำให้คนรุ่นไหนก็ตามที่รู้สึกว่ามัน nonsense น่ะ พี่ว่าคนก็ไม่อยากทำพี่ไม่คิดว่าเกี่ยวกับ generation
ไม่ได้เกี่ยวกับ Gen ละ nonsense ไม่เกี่ยวกับ Gen อืม
แล้วพี่คิดว่าการที่จะทำงานข้าม generation ได้เนี่ยต้องอาศัยพี่ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ต้องปรับตัวมากๆ
อืม อืม
เพราะยิ่งคุณอยู่สูงแสดงว่าวุฒิภาวะคุณมาก
อืม
ถ้าวุฒิภาวะคุณมาก คุณมองด้วยความเมตตา คุณจะเข้าใจได้ว่าเด็กมองหาอะไร
อืมค่ะพี่ว่าไอ้ความขัดแย้งเรื่อง Gen เนี่ยมันเป็นเพราะการถูกให้ความสำคัญหรือเปล่าคะคือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ Gen ใหม่ที่เข้ามา ควรจะได้ความสำคัญน้อยกว่าเขานะที่เขาอยู่มานาน ในขณะเดียวกันเด็ก Gen ใหม่ก็อาจจะรู้สึกเนี่ยเป็นทุนอยู่แล้วว่าเขาเป็นเด็กเข้าใหม่เข้ามาเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยกับเขาเป็นเพราะมองว่าเขาเด็กเกินไปหรือเปล่าพี่คิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
พี่คิดว่าพอๆกันสองฝ่ายค่ะต้องบอกงี้ว่าพอผู้ใหญ่เองเนี่ยค่ะเวลาที่ขึ้นมาอยู่บนตำแหน่งพี่มักจะใช้คำนี้นะเวลาเราได้ตำแหน่งยิ่งสูงขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
หมายความว่าความรับผิดชอบมากขึ้น
อ่า
การขน กองทัพไปข้างหน้าได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเราล้วนๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะไม่ว่าคนในกองทัพจะมีสูงต่ำดำขาวต่างๆเนี่ยพี่คิดว่าเป็นความรับผิดชอบของเรา
อืม
ในขณะเดียวกันเด็กที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยค่ะก็ต้องพยายามเหมือนกันเข้าใจว่าที่มาที่ไปความสำเร็จขององค์กรมาจากไหนแล้วทำอย่างไรที่จะนำเสนอความคิดของเราที่แตกต่างหลายๆครั้งอะค่ะพี่คิดว่ามันไม่ได้ฝึก skill นี้กันมานะคะเวลาที่น้องๆเนี่ยค่ะจะนำเสนอเนี่ยก็ไปพร้อมกับต้องบอกว่าก็ฉันจะจะบอกเนี่ยแหละ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาในองค์กรเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญมากที่องค์กรเนี่ยค่ะจะมีพี่เลี้ยงสักสักคนหนึ่งที่คอยแมปกับน้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยค่ะเขารู้ช่องทางในการนำเสนอความคิดเห็น
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันน้องๆเนี่ยพี่พี่คิดว่าคำว่า aggressive เนี่ยมันไม่ใช่คำที่น่าชิงชังนะแต่ว่า
อืมหลายคนกลัวนะอืม
มันต้องมาคู่กับกาลเทศะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะต้องนำเสนอในที่อย่างเช่นสมมุติจะค้านหัวหน้าเนี่ยค่ะถ้าไปค้านในที่ public อ่ะ
อืม
มันก็ทำให้เขาเสียหน้าแต่ถ้าหามุมแล้วนำเสนอแล้วหย่อนใส่มือพี่เขาเนี่ยค่ะพี่คิดว่ามันเป็นเจตนาที่ดีอะพี่ยังเชื่อว่าถ้าคุณเจอหัวหน้าที่เป็นคนที่มีต้องบอกว่ามีมีเมตตาแล้วแล้วพร้อมที่จะให้โอกาสน้องเนี่ยค่ะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะทำให้น้องเนี่ยสามารถนำเสนอความคิดเห็นไปได้
อืม อืม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
ว่ากว่าจะหากันเจอเนี่ยมันยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นองค์กรจึงมีหน้าที่ที่ต้องทำให้การประเมินผลหรือว่าการวัดผลหรือว่าการที่อยู่ใน
อืม
culture ขององค์กรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยอมรับในความแตกต่างเพราะว่าเวลาที่น้องนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่แค่
อืม
generation เท่านั้นมันเป็นเรื่องความแตกต่างกันทางความคิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าองค์กรมีวัฒนธรรมที่ยอมรับในเรื่องของคนต่างกันก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะ มันก็จะทำให้สังคมที่อยู่อะค่ะ ยอมรับกันและกันพี่เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดจะเป็น
ค่ะ
psychology counselor ค่ะคือพี่เจี๊ยบเรียน
อืม
psychology counselor มา
ค่ะ
จะให้ดีได้เนี่ยต้องยอมรับทุกคนในเวที่เขาเป็น คือหมายความว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นแบบนี้เนี่ยเขามี
อืม
history มาอย่างไรมีประสบการณ์อย่างไรแต่ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะสังคมชอบเนมเนาะชอบเนมเรื่องของจำพวก
ค่ะ อืม อ่าชอบจัดหมวด
หัวหน้าลูกน้องผู้หญิงผู้ชายคนปกติคนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
อืม introvert extrovert นี่ก็ใช่นะ
และและ เกิดจากเจตนาดีทั้งนั้นเลย แต่มันเกิดการ
ค่ะ
labeling เพราะฉะนั้นมันเกิดการจำแนกแยกพวก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับว่าทุกคนเนี่ยค่ะ ต่อให้เราครบถ้วนทุกอย่างเราก็ต่างกันพ่อแม่เดียวกันลูกก็ต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องความแตกต่างถ้าทำให้มันมาทำให้องค์กรแข็งแรงได้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นความสวยงาม
อืม ทีนี้ถ้าเป็น in action เลยอะค่ะพี่ในเชิงของการทำงาน มีเคล็ดลับยังไงบ้างไหมคะพี่ ซึ่งโจ้ว่าวันนี้คนที่ฟังอะน่าจะได้เคล็ดลับไปนอกเหนือจาก generation ละจะกลายเป็นว่ารับมือกับความแตกต่างในองค์กรยังไงให้ยังไปได้ smooth ค่ะ
พี่ว่า tone from top เนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ค่ะ
ต้องประกาศเลยว่าเรื่อง diversity คือเรื่องที่สวยงาม
อืม
แล้วค่อยๆหล่อหลอม เพราะว่า culture เนี่ยค่ะ พี่บอกว่าคำว่าวัฒนธรรมองค์กรเนาะเราชอบไปนึกถึงนิสัยแย่ๆประจำองค์กร องค์กรเนี้ยมันมีคนแบบเนี้ยแบบเนี้ยมา
อืม
แล้วเราไปนับว่าวัฒนธรรม
อืม
พี่บอกว่าคำว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสันดานประจำถิ่น
ตายแล้วชอบจัง สันดานประจำถิ่นไม่ใช่ เออแต่มันควรเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่ แต่มันเป็นคำว่าวัฒนธรรมแปลว่าอะไรก็ตามที่องค์กรนั้นเนี่ยมีแนวทางในการทำแล้วทำให้องค์กรดี
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นคำว่าวัฒนธรรมแปลว่าสวยงาม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยค่ะที่เป็นลักษณะพฤติกรรมที่ทำให้องค์กรก้าวหน้าได้
อืม
อันนั้นถึงจะเรียกว่าวัฒนธรรม
ทำแล้วดีไม่ใช่ทำแล้วชินแล้วสบายไม่ใช่
ทำแล้วดี ไม่ใช่
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะโทนเนี่ยถ้าถ้าองค์กรเนี่ยค่ะให้ direction แล้วเราต้องยอมรับจริงว่าหัวหน้างานมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าในการเดินเรื่องขององค์กรต่างๆนานาหรือจังหวะที่พูดคุยกัน ต้องสร้างในเรื่องของการยอมรับความแตกต่าง พี่ว่าอันนี้จะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้น
อืม อืมโอ้โจ้ว่าพอคุยมาถึงตรงนี้มันมีความยากอยู่อย่างนะคะพี่ เราบอกว่าเราเป็นองค์กรเราต้องการความ unity ต้องการความเหมือนในบางอย่าง ความเชื่อบางอย่างที่ต้องเหมือนกัน แต่เราก็ต้องบริหารความแตกต่างด้วย ทีเนี้ยเรื่องของ culture นโยบายหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เวลาที่เราจะต้อง balance สองเรื่องนี้ไปด้วยกันเนี่ย มันมีเคล็ดลับยังไงบ้างไหมคะพี่
ที่มองว่าเรื่องยอมรับความแตกต่างเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ควรจะเหมือนกัน
อืม อ่า เนี่ยแหละคือ keyword อ่าค่ะ
แต่ไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องเดินมาแล้วเป็นขนมเปี๊ยะก้อนเดียวกันทุกคน
<laughs> โอเค ออกมาเป็นทรงบล็อกเดียวกันเลยไม่จำเป็น
เพราะว่า องค์กรจะเข้มแข็งได้นะคะมันต้องมีความหลากหลาย
อืม
เราลองมองไปสิคะว่าเวลาที่เราเดินไปอ่ะแล้วบางทีเราบอกว่าของแบบนี้มันโหลจังเลยเราไม่ใช้
อืม
ทำไมเราไม่อยากใช้ของแบบนั้นนะเพราะว่ามันเหมือนกันไปหมด
อืม
แต่เวลากลับมาทำงานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เรากลับมีความคาดหวังว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันหมด
อืม
ทุกคนต้องทำแบบที่เราอยากให้เป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นพี่ว่าอันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของทำให้องค์กรก้าวหน้าหรือไม่ก็คือการ
ค่ะค่ะ
respect to other
อืม
การยอมให้ยอมรับว่าเรื่อง diversity อ่ะคือสิ่งที่สวยงามที่ทำให้องค์กรเดินไปข้างหน้าได้
อืม เราอาจจะได้ใช้จุดแข็งของแต่ละคนที่ต่างกันนะมาประกอบให้เป็นร่างใหญ่ขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าหลาย
อืม
ๆ ครั้งเนี่ยค่ะพอเป็นความแตกต่างอ่ะเรามักจะไม่ชอบในเรื่องพฤติกรรมมากกว่า แต่ไม่ได้ไม่ชอบในคอนเทนต์นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่สาระของเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เดินมาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ไม่ชอบ
อืม
นั้นถ้าอยู่บนคำว่ากาลเทศะแล้วไม่ไม่ก้าวล่วงเสรีภาพของผู้อื่น พี่คิดว่ามันก็ไม่ได้เรื่องที่ผิดนะ
อืม
ที่จะให้คนมีความแตกต่างกัน
บางทีมันอาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะพี่ คือโจ้อะเอ่อเคยได้ยินคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยคนดวงชงอ่ะคนดวงตกเหมือนกันอ่ะแล้วรวมกลุ่มกันไปทำบุญนั่นคือแกกำลังดวง <laughs> รวมคนมาหาแย่ไปทำเรื่องด้วยกันใช่ไหมบางทีถ้าเรามีความแตกต่างแบบนี้เราก็กระจายความเสี่ยงเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ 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 พี่ว่ามันสนุกและมันสวยงามด้วยขนาดเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าค่ะ
เออ ค่ะ
เรายังเลือกเสื้อผ้าหลากสีเลย
อ่า
ถูกไหมคะถ้าวันถ้าทุกวันเราใส่สีเดียวกันหมด แล้วก็เป็นเครื่องแบบทุกวันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังมีความเบื่อเลย เพราะฉะนั้นการอยู่ในองค์กรเนี่ยค่ะ
อืม
การมีเพื่อนที่มีความหลากหลาย ก็ทำให้ชีวิตเราเข้มแข็งขึ้น เพราะเราได้เรียนรู้อะไรจากเขา
อื ม อืม
แต่ขณะเดียวกันถ้าเพื่อนเราทุกคนคิดเหมือนกันหมด ทุกอย่างโอเคเหมือนกันหมด ตอบแนวทางเดียวกันหมด
อืม
เราก็รู้เท่าๆที่เราเคยรู้
คำถามสุดท้ายค่ะพี่เจี๊ยบ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราคุยถึงความแตกต่าง เราคุยถึงแกลบ เหล่านี้แล้วว่าจริงๆแล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงมัน หรือเราก็ควรจะมีสองเรื่องนี้อยู่ในชีวิตเราอะค่ะ
ถ้าถ้าถามตัวพี่นะคะกับประสบการณ์ที่ทำงานมา
อืม
พี่เลือกให้มีความแตกต่าง
อืม
เลือกให้มีแกะ เพราะว่าถ้ามันเหมือนกันทุกวันเนี่ยค่ะ องค์กรมันจะไปต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยลำบาก เพราะว่าเดินมาก็รู้แล้วว่าองค์กรจะเคลื่อนไปทางไหน
อืม
เดินมาก็รู้แล้วว่าที่เคยทำแบบเดิมเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นการการมี diversity เนี่ยค่ะ มันทำให้เป็นเรื่องที่ทายไม่ถูก
อืมอ่า
หลายๆครั้งเนี่ยเราชอบอยู่กับเพื่อน
อ่า อืม
ที่เรามีความท้าทายเนอะ มีความตื่นเต้นมาให้เราเสมอนะ
ค่ะ
แต่เวลาที่เรากลับมาทำงาน เรากลับไม่อยากได้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรากลัวว่าเราจะมี
อ่าอ่า
risk แค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นในทุกวันเนี่ยค่ะ ถ้าเราเดินไปแล้วเราทานข้าวเหมือนเดิมทุกวันเนี่ย ชีวิตมันก็จำเจ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยค่ะ มันต้องประกอบไปด้วยธาตุอาหารที่มีความแตกต่างกัน
เสพปัญหาบ้างชีวิตจะได้ไม่ราบเรียบเกินไป episode นี้นะคะอยู่กับความแตกต่างนะคะพี่เจี๊ยบพาให้รู้เลยนะคะว่าทำไมเราถึงแตกต่างกันนะความแตกต่างเนี่ยมันเป็นที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
generation หรือว่าเป็นที่ประสบการณ์นะคะแล้วเราก็น่าจะได้เคล็ดลับด้วยนะคะว่าเราจะอยู่ท่ามกลางความแตกต่างนั้นอย่างไรสุดท้ายแล้วเราน่าจะได้คำตอบนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยต้องการความแตกต่างหรือต้องการความเหมือนมากน้อยแค่ไหนนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จาก The Organice episode นี้นะคะ